สวัสดีทุกคนค่ะ มาตามติด ชีวิตของเพื่อนๆชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ Who What Where When Why ค่ะ เขาหรือเธอเป็นใครมาจากไหนมาทำไมมาเมื่อไหร่นะ จะพบได้ที่ไหนนะคะ ชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 30 เมษายน 2564 ค่ะ เดือนเมษายนค่ะ เขาหรือเธอเป็นใครนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ต้องตรงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะคะ ไม่มีความบังเอิญนะคะ ถ้าไม่ตรงกับท่านเลยก็ปล่อยวางนะคะ มีความสุข มีกำลังแรงใจ เดินต่อไปข้างหน้า เรียนรู้ศึกษาตนเองและ เพื่อนรอบข้างค่ะ มุ่งไปสู่เป้าหมายนะคะ อย่าหลงทางนะคะ มีเป้าหมายแล้ว มุ่งพุ่งตรงไปค่ะ แล้วมีความสุขระหว่างทางด้วยนะคะ เขาหรือเธอเป็นใครคนรักของ ชาวราศีตุลธาตุลม เขาหรือเธอเป็นใคร ราชาถือไม้ The Emperor ว้าวว้าวว้าว สี่ไม้ สองดาบ เด็กถือถ้วย ว้าว The Chariot สองเหรียญ ชาวราศีตุลธาตุลมนะคะเราดู อิทธิพลของ ดวงดาวนะคะ ในวันสิ้นเดือนค่ะ30 เมษายน 2564 คนรักของชาวราศีตุลธาตุลมนั้นเขาก็คือ The Emperor ดาวอังคารค่ะปัตตนิคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามนะคะ และเป็นดาวอังคารกระดุมพระ รายได้การเงินนะคะ ในเรือนปัตตนินะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่นักปกครองต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะดาวอังคารมีดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่ง เป็นผู้นำนะคะประสบความสำเร็จมาก ได้ลาภใหญ่นะคะเนี่ยลาภะค่ะ ชาวราศี ตุลนะคะไปเกี่ยวข้องกับผู้ยิ่งใหญ่มีลาภใหญ่โตนะคะเป็นท่านผู้นำค่ะ มีดาวมฤตยู เป็นนักปกครองปรับปรุงปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะเก่งกล้าสามารถในความ เป็นผู้นำนะคะ มีการงานที่มั่นคงเป็นหัวหน้างานค่ะ มีดาวศุกร์ มาอยู่ในเรือนปัตตนิเพศตรงข้ามด้วยนะคะดาวศุกร์ก็มาจากมรณะเป็นคนที่ได้รับมรดกของเก่าแก่ตกทอดมานะคะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง มรณะมรดกคนอีกถิ่นที่หนึ่ง ดาวศุกร์ก็ คือชาวราศีตุลธาตุลมนั่นเองนะแล้วก็ คนรักด้วยนะคะ ได้ของเก่าแก่มรดกตกทอดมาสืบทอด บริหารปกครองบ้านเมืองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆร่วมกันกับคนรัก คนตัวเล็กรูปร่างสันทัดนะ คนรักของ เขาเนี่ยนะท่านผู้นำเนี่ย น่ารัก สดใสเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง เขาเป็นใครเขาก็เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเดินทางมาเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งมาใช้ชีวิตนะอีกถิ่นที่หนึ่ง ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะเป็น นักต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาคำว่ายอมไม่มีนะ มี The Emperor นะ ความมั่นคงปรากฏ ใครที่อยู่เคียงข้างกับจักรพรรดิ ก็คือนักรบ ก็คือคนรัก ของท่านผู้นำนี่แหละ คนตัวเล็กรูปร่างสันทัดนะคนทางไกลมาร่วมก่อตั้งธุรกิจเล็กๆเป็นของตนเอง การเงินนี่หมุนให้คล่องเลยผู้คน ต่างถิ่นแดนไกลมาสนับสนุนค้าขายทำงานสื่อโซเชียลมีเดียก็สำเร็จ ดาวอังคารก็ไปอยู่ในเรือน สุภะ เป็นคนดีนะรุ่งเรืองอังคารไปอยู่ในเรือนดาว อังคารไปอยู่ในเรือนดาวพุธนะสุภะ ดีงามความก้าวหน้าได้ดีนอกถิ่นเกิดนะท่านผู้นำ เขาหรือเธอเป็นใครเขาก็คือนักต่อสู้นะ ดาวพุธสุภะคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนี้ ดาวพุธก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ ก็ได้ ลาภ นะดาวพุธไปอยู่ในเรือนมรณะมีดาวราหูด้วย ราหูก็คือปุตตะได้พบคนรักนอกถิ่นเกิดนะปุตตะ คือคน ที่ มีไอเดียสร้างสรรค์นะสดใสร่าเริง ในเรือนปุตตะคนรัก นั้นนะคนตัวเล็กรูปร่างสันทัดอ่อนโยนนิ่มนวล ในเรือนราหูปุตตะ เป็นคนที่ริเริ่มนะ ก็มีดาวพฤหัสอริและดาวพฤหัสสัจชะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะ มาต่อสู้ อุปสรรคร่วมกัน แล้วประสบความสำเร็จ ในเรือนการเงินรายได้นั้นหมุนในคล่องเลยมีดาวจันทร์อยู่ในเรือนการเงินเล็งไปที่ พุธราหู ได้มรดก ตกทอดมาก็เกิดรายได้นะ ได้การเงินมาด้วย การเป็นนักต่อสู้เหน็ดเหนื่อยนะ ธุรกิจเล็กๆนี่ประสบความสำเร็จ เขาหรือเธอเป็นใครเขาหรือเธอก็คือ ท่านผู้นำนะ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ เป็นคนตรงไปตรงมานะบริหาร งานเก่ง ร่างกายกำยำแข็งแรง สุขภาพดีมาก หาเงินเก่งค่ะคล่องเลย ร่วมทำงานกับคนรักก่อตั้งธุรกิจเล็กๆด้วยกันนะ ค้าขายไกลๆประสบความสำเร็จนะเป็นผู้นำที่ มีชื่อเสียงนะคะโด่งดังไปไกลค่ะผู้คนรู้จักค่ะ โอ้ วัดเขาทำอะไร เอ้ย 9ถ้วย 1ดาบ 10ไม้ Judgment 4ถ้วย 5ดาบ 9ไม้ เขาหรือเธอทำอะไรเขาหรือเธอก็เป็นนักต่อสู้นะแข็งแรงมาก ต่อสู้พึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะได้รับชัยชนะเป็นคนที่มีเสน่ห์ รูปหล่อ แข็งแรง ทำงาน หนักเอาเบาสู้เลย ทำงานเกี่ยวข้อง กับมรดกตกทอดนะ Judgment ได้มรดกของเก่าแก่มาจากบรรพบุรุษเลยมา ทำงานกลางค่ำกลางคืนนะผู้คนมาสนับสนุนโรงงานเล็กๆนี่เดินกันให้ขวักให้ไขว่เต็มบ้านเลย Judgment ก็คือเสา นะ เสาในเรือน พันธุบ้านนะได้รับของเก่าแก่มรดกตกทอด เป็นคนที่ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ30 ปีต่อมา ก็ สิ่งที่ทำไว้ก่อนแล้วก็ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษทำที่บ้านนะเป็นโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งเลยผู้คนมาสนับสนุน และ เป็นบุคคลที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ น่ารักมีเสน่ห์ เห็นข้างนอกนี้ กำยำบึกบึนนี่นะแต่ข้างในนี้ อ่อนโยนนะเป็นที่รัก ของเพื่อนร่วมงานที่ ทั้งใกล้ทั้งไกลมาสนับสนุนที่บ้านนะ เป็นคนดีคนหนึ่งนะ Judgment พันธุนะ เสาในเรือนราศีมังกร จะมีความมั่นคง กับงานที่ ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ มั่นคงมากอะผู้คนมาสนับสนุนเขาหรือเธอ ทำอะไรเขาก็ได้รับ ของเก่าแก่มรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะมาสืบทอดต่อ ผู้คนมาสนับสนุนมากมายเป็นโรงงานโรง ใหญ่โรงหนึ่งคน เดินสวนสนามกันให้ขวักไขว่นะ ประสบความสำเร็จ ด้วยความเข้มแข็ง ทั้งจิตใจและกายนะแข็งแรงมากเลย เป็นนักต่อสู้ ได้มาด้วย การต่อสู้นะแล้วประสบความสำเร็จเป็นที่พึ่งของตนเองและผู้อื่นได้ค่ะ ได้ ทำในสิ่งเก่าที่ทำ บรรพบุรุษทำไว้ก่อนแล้วตัวเองก็มาสืบทอดต่อค่ะ ได้ของเก่าแก่ค่ะ โอ้วัดแวจะพบเขาหรือเธอได้ที่ไหน ราชินีถือดาบ Temperance The Moon ราชินีถือเหรียญ 3 เหรียญ 8 เหรียญ 2 ดาบ ชาวราศีตุลธาตุลมจะพบเขาหรือเธอได้ที่ไหนแว ก็จะพบจาก การเดินทางอะเนาะ ขึ้นคานมานานเนาะชาวราศีตุลธาตุลมก็เดินทางแล้วก็ไปพบ รักจากคนแดนไกลนะ สนุกสนานสดใสเดินทางมากเลยนะติดต่อค้าขายกันทางไกลก็มาพบรักนะสนุกสนานร่าเริงสดใสนะ ไปพบคน ที่ มีความร่าเริง นะ คนอ่อนวัยกว่าเนาะ คนทางไกลเนี่ยนะชาริอตคนทางไกลที่อ่อนวัยกว่าชาวราศีตุลเนาะ แต่มีความเป็นผู้นำมากเลยเป็นนักปกครองเป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องได้หมดเลย ไปพบกับคนร่าเริงสดใสทางไกลเดินทางติดต่อค้าขายกันมากมายเนาะ ก็ มาพบเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะเงียบ ถ้าไม่สนิทนี่ไม่พูดนะ ก็มาพบแล้วก็ The Moon นี่ก็วินาศ ก็อีกถิ่นที่หนึ่งนะทางไกล ไปพบคนเงียบนะดาวพุธวินาศพูดคุยสื่อสารดาวพุธสุภะคนทางไกลนะเป็นคนดีคนหนึ่งนะแต่เงียบไม่ค่อยพูดจา ทำงานปิดทองหลังพระนี่นะไกลๆผู้คนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลมาสนับสนุนโอ้มาชุมนุมกันปาร์ตี้มากก่อเกิดรายได้ณดินแดน แห่งหนึ่งเขาได้เจอกันเนาะ ผู้คนสนับสนุนโอ้ฉันจรไปมาได้มาร่วมชุมนุมกัน การเงินดีมั่นคงติดต่อ ค้าขายกัน สะสมการเงินจนร่ำรวยร่วมกันเนาะ พบกันจากทางไกลแล้วร่วมงานช่างงานศิลปะร่วมกันนะ ก็สำเร็จเป็นคู่ ที่ ได้พบกันทางไกลนะ สนุกสนานค่ะ Who what where พบได้ จากการเดินทางนะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ชีวิต ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ก็ได้ พบกับคนที่ร่าเริงสดใสมาร่วมงาน การเงินดีขึ้นเข้าขั้นเป็นเศรษฐีเลยค่ะ พบกับผู้คนมาสนมมากมายค่ะ full moon party ค่ะก็เกิดรายได้มากเลยจากทางไกลนี้นะคะ Who what where when เขาหรือเธอจะมาเมื่อไหร่ When อ่ะไพ่ใบเดียวกันเลยข้างๆกัน ราชินี ถือดาบ ราชินีถือเหรียญโอ้โหรวยแล้วรวยอีกแล้วค่ะเนี่ย Temperance สองเหรียญ หกดาบ สามดาบ สามถ้วย Who what where when เขาหรือเธอจะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็พบกันแล้วนะ2 ปี judgment น่ะ2 ปีครึ่งเนี่ยเขาพบกันแล้วมันเป็นคู่ กันแต่ปางก่อนนะมาร่วมงานกันใหม่เนี่ยโรงงานเล็กๆเนี่ยที่บ้านนะ ห้า 5 ธันวาคม 2563 ถึง 1 มีนาคม 2566 นี้โรงงานนี้มั่นคงใหญ่โตมาก เพราะความขยันขันแข็งผู้คนมาสนับสนุนเนี่ยนะ Who what where when มาเมื่อไหร่ มาเมื่อ พบรัก กันแล้วนะที่เขาเจอกันแล้วเนี่ยเดินทางติดต่อค้าขายร่วมกัน มาแล้วก็ ในรอบ2 ปีครึ่งก็มาร่วมกันนะจากที่ขึ้นคานมานะไม่ยอมเป็นหนึ่งไม่ลงจากคานนะถ้าไม่ได้เป็นหนึ่ง ชาวราศีตุลก็ได้เป็นเศรษฐีนีการเงินดีมาดีแล้วเนาะ ก็ดีเพิ่มขึ้นอีกนะ ชีวิตปรับเปลี่ยน Temperance นะสุภะคนทางไกลที่ได้มาเจอกันเนี่ยเดินทางค้าขายร่วมกันเดินทางไกลร่วมกันมากมายผู้คนใกล้ๆต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมาสนับสนุนโอ้ค้าขายพูดเก่งพูดคล่องมากเลยสติปัญญาไหวพริบแคล่วคล่องว่องไวนะ Temperance เนี่ยรุ่งเรืองจาก การปรับเปลี่ยนได้พบกับ คนรักที่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น Temperance นี่ก็คือดาวพุธสื่อสารพูดคุยค้าขายใกล้ๆสุภะนะกับวินาศ วินาศคือค้าขายกับคนทางไกล และดาวพุธสุภะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคนอ่อนวัยกว่าชาวราศีตุลก็ได้รับความอุปถัมภ์จากคนแดนไกล มา ร่วมกันสร้างรายได้เขาขั้นรวยเลยเงินหมุนให้คล่องเลย ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันผ่านสายน้ำอันเย็นฉ่ำนะกับคนทางไกลเนี่ย ได้มาพบกันแล้วก็ เกิดงานมงคลสมรสเกิดขึ้นได้เฉลิมฉลองแล้วนะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้ว ได้มาพบรักใหม่เนาะ ก็ได้พบคู่จากคนทางไกลที่เป็นคนดีนะดาวพุธสุภาดาวพุธวินาศคนทางไกลที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยนะ พุธไปอยู่ในเรือนมรณะคนทางไกลได้รับมรดกตกทอดคนอ่อนวัยกว่าเนี่ยนะ พุธราหูราหูก็ปุตตะคนอ่อนวัยกว่า แต่เป็นเพื่อนที่ มีหัวคิด เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นนักต่อสู้ก็มาร่วมฉลองกับคนทางไกล Who what where when มาเมื่อไหร่มาแล้วเนี่ย2 ปีครึ่งเนี่ยก็มามีงานมงคลสมรสเกิดขึ้นแล้ว ในรอบ 30 ปีนี้ ได้เจอคู่บุญนะ คู่บุญบารมีมาร่วมงานหนักงานใหญ่ที่บ้านนะ ก็เกิดรายได้ให้ชาวราศีตุล มีความมั่นคงทางการเงิน Who what where when why why นะ why มาทำไม สองไม้ นะเป็นคู่ร่วมค้า แปดไม้มาร่วมธุรกิจนะ ขยายครอบครัวและงานออกไปสู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ค้าขายร่วมกันมาโดยไม่คาดฝันนะ ตื่นเต้นเลยได้คู่อย่างนี้นะสนุกสนานโลดโผนค่ะ The Tower งานหนักงานใหญ่มาแน่ๆเลยคู่กันแต่ปางก่อนมาร่วมใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ10ไม้ The Moon มาร่วมมงคลกันค่ะงานปาร์ตี้ชุมนุมกันมากมายที่บ้าน สนุกสนานตื่นเต้นโลดโผนค่ะ มาเป็นกัลยาณมิตรกันด้วยเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ก็เกิดรายได้มากมายค่ะ ยิ่งขยันยิ่งได้ค่ะขยันหาเงินค่ะร่ำรวย full moon party ที่บ้านค่ะให้คำแนะนำค่ะ Present ค่ะ เปิดเผยตนเต็นตัวตนออกมาเลยนะคะ สว่างไสวค่ะ Direction มุ่งไปสู่เป้าหมายนะคะ ไม่หลงทางค่ะ มีเป้าหมายเดียวกันแล้วมุ่งพุ่งตรงไปค่ะ Direction Communication รักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองติดต่อด้วยความ อ่อนโยนนิ่มนวลสายลมเสียงเพลงลอยพัดไปหาเพื่อนบ้านค่ะ มีความสุขมากค่ะ ได้คู่จากทางไกลนะคะ มาร่วมงานขยายครอบครัว ขยายการงานใหญ่โตออกไป ตื่นเต้นโลดโผน full moon party ที่บ้านนะญาติมิตรมาสนับสนุนมากมายค่ะ มีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ขยันหานะ คน ที่มีในสิ่งเดียวกันนะคะ มาสนับสนุนกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับชาวราศีตุลค่ะ ได้ เพื่อนนะเป็นกัล